ก็เดี๋ยวมันดีท็อกดีก็เก่า
ได้จ้ะ สวัสดีพ่อบีบอสด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับแม่เดินทางมาจากออสเตรเลีย support ลูกๆหมอลำเสียงวิหคนะครับผมขอบคุณมากๆขอให้แม่ลำลำรวยๆก็เก่านะครับเด้อนะครับมื้อนี้เล่นเป็นตัวโกงเด้ออาอายนั่นพี่น้องอยู่ถ้าฟังลำน้ำกันเด้ออีหลาออกอันตีได้ก็ลูก
ค่ะ นี่
ออกหกโมงค่ะ
ไว้
ไป ตีตีตี
แปด
เอ่อ
ตีซี่อย่าตัวพี่น้อง
มาตีซี่ยังพอได้ออกอีหลีได้ออกหกโมง
อ้าวแก่ละข้าวเด้อ
หกโมงนั่นหลงเจออกเท่านั้น <laughs>
กำลังเป็นไว้เราตอนนี้
สังเกตด้วยเลนเป็นเพราะสังเกตเออเลนให้พี่น้องเบิ้งโตกงเลนแบบใดเฮ็ดตาแบบใดเฮ็ดให้พี่น้องสั่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยพอเป็นตลกได้เดี๋ยวนี้
อะไร
คึมคึมแม่ลูกโตกงแม่
เอาสามึงมาดิ
เออ
เฮ็ดตาตียังไงก็จังพ่อพระเฮ็ดแหม
อะ ตาเบิ้ง
<coughs> ป้าติโท
เดี๋ยวเดี๋ยว จะตีแห้งกว่านั้นเก็บอยู่ดิ
หาเถิด
อุ้ยกระสิปาดเบิดเงาเบิดแห้งโพด เอา
ป้าติโทยายสา
ไอ้ยังบาดเนี่ย
ขนาดนาแลๆจังสี่
เออกูลาแลแทนไม่ยนูละบาดเนี่ย
อืมเล่นไปก่อน
เออเอาดานวัด
ขนาดนาเหี่ยว
เออ
บ่ได้งามบ่ได้สวยบ่ได้เลิศหยัง
เออ
เจ็บใจ
ก็คือมีเมียน้ำเขา
อ้าว
แต่คนผู้ให้คอยไม่ใหญ่ก็ยังได้เมียแม่เอา อุ้ยเนาะ
อืมเล่นน้ำย้ายบ่คือดอก
เออต้องเล่นกับไฟ
เล่นกับพ่อดีกว่า
อ้าวบาดนี้ไว้ไปพูดแล้วบาด
ป้าติโท
เออเอาเลยนะ
พ่อหูบ่
เออ
ว่ามีแม่ผู้หนึ่งน่ะเพิ่นมาทวงคาเราอยู่หลังห้าน
ร้านนี่ติ
ร้านนี้ร้านใด
ร้าน ร้านนี่ยกข้างๆนี่พอบ่พอบ่ตั้งใจเขาซื้อๆลูก
แมน เพิ่นบอกว่าให้พ่อเป็นเส้นคาเราเพิ่นไว้สองสามกลม
เออ
เออโอ้ย
แต่เลยนั่ง
หากลมหากลม
โอ้
อาหากลม
สารภาพเลยเตี๋ย
สารภาพเลยล่ะ
หูบ่เพิ่นมาทวงน้ำลานี่
เอออีหลากระจายไปสักก้อนติบเอาลง
อ้าว
แล้วบ่มีเงินจ่ายเขา
นี่เด้เอาลงไปกับไปนับใจให้พ่อตัวละลูก
ไป สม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 น้ำหน้า พ่อเป็นบ้ากินเหล้าเยอะเอง กินอีหลีออลอกินจนเมาเนาะพ่อเหล้าบ่พอก็หาเซ็น
เส้นละนี่บ่มีเงินเส้นไปเส้นละอื่นเส้นละนี่บ่มีเงินเส้นไปเส้นละ
ไปแม่ไป อดว่า ซ้ำเติมหัวหน้ากุฏิ
แปดพี่เจ้าคือเตะข่อยแห้งแท้
ทางพี่
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
เตะซื่อๆกับสมองเสียมหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ ว่าไอ้ผู้นั้นผู้นี้
ก็จีสวก
ดังแมบแมบนั่น
เดี๋ยวพ่ออย่าเฝ้า
ยังอีกวันนี้
ได้หยังอีกบันใส่ละมีจะกลมมาได้นี่
ขอบคุณพี่โมเมนะคะขอบคุณบ้านพี่แพรวด้วยนะคะ
ปา ดโอ้ยแต่หอดแก้วเรา
เอา
มึงมาได้ไหนยามึง
ไหนพี่
แก้ว
เกิด แก้วเราจะได้เกิบส่วนสูงต้นอ่ะ
โอ้ ย ขอยก็ว่าไม่แก้วอีหลี
โอ้ยดีใจเบิดมาเป็นแก้ว
โอ้ยพี่ขันละเขาคือสภาพพระเทศเราลงเขาสิกินท่าไหนเฮ้อ
พี่แก้วเรามันอยู่พี่
ซื้อมาให้ตะลูกที่ส่วนสูงก็มาให้พอมาน้ำเนี่ย
อ้าว เจ้าของเล่นเป็นโตกองสิเบไส้สากไหน
เอาจะเทียมมือใดเขาขอเลี้ยงกระเทยกูก็สิได้มีครูงามๆใส่เนาะ
<laughs> ก็มาใส่ก็มาใส่สากพระนั่นไหม
ขอบคุณอะไร
มา
เบิ่งจากของในทอไว้ตะผู้อื่นหลาย
อิหยังอ่ะพ่อ
พี่น้องเอ้ยหัวตาเศร้าไข่ได้บ้านได้ได้หอดสองมืออยู่แหม่
เออ
ตื่นขึ้นยังมือเศร้าแท่นที่สิโพดว่าวันนี้หนูหายแล้วนะกับบ่ว่าดิ
โพดไปหยังบัดนี้
อกหักอีกแล้ว
อ่ะ